อยากได้หลังคาที่สวยเรียบหรูและอยู่ได้นาน ต้องดูหลังนี้เลยค่ะ หลังนี้ก่อนต่อเติมจะเห็นได้ว่าเป็นพื้นที่โล่งๆเลยนะคะ ไม่มีหลังคามากันแดดกันฝนหรือช่วยปกคลุมพื้นที่จอดรถของลูกค้าเลย ซึ่งทางช่างปอง Papa Roof นะคะ ก็ได้รับโจทย์จากลูกค้าให้ออกแบบพื้นที่ต่อเติมหลังคาให้เรียบหรูเข้ากับตัวบ้านเดิมของลูกค้า ทางเราจึงเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพ อย่างแผ่นหลังคาก็จะใช้เป็นแผ่นหลังคาไวนิลทองเรียบ ซึ่งไวนิลทองเรียบก็จะช่วยกันความร้อนแล้วก็กันเสียงได้ดีมากๆเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของฝ้านะคะ หลังนี้ก็จะตีด้วยฝ้าเมทัลชีทสีขาวทำให้มองและรู้สึกสะอาดตาแล้วก็ยังเพิ่มความสวยหรูให้ตัวบ้านด้วยนะคะ และหลังนี้ก็ติดตั้งเป็นไฟฝังฝ้าทรงเหลี่ยมแสงสีขาวนะคะ เพิ่มความสว่างและให้บรรยากาศหรูหราทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลย ถัดมาในส่วนของรางน้ำนะคะรางน้ำก็จะใช้เป็นตัวรางน้ำสเตนเลสแบบพับซ่อน ซึ่งช่างก็จะเก็บงานให้สวยเนี้ยบมองไม่เห็นรางน้ำแบบนี้เลย และในส่วนของเสารับน้ำหนักนะคะ ก็จะใช้เป็นเสาเรียงชุดใหญ่จำนวน สอง ต้น เพื่อรองรับน้ำหนักหลังคาได้อย่างมั่นคงแล้วก็ปลอดภัย และที่สำคัญนะคะฐานรากของงานต่อเติมหลังนี้ เราจะลงเป็นเข็มไมโครพายตอกลึกถึงชั้นดินดานจำนวน สอง หลุม เพื่อป้องกันการทรุดตัวและเพิ่มความแข็งแรงในระยะยาว และนี่คือผลงานการต่อเติมหลังคาของช่างปอง Papa Roof หลังติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ จากพื้นที่โล่งๆกลายเป็นมุมใช้งานที่ครบครัน ทั้งจอดรถพักผ่อนหรือใช้งานอเนกประสงค์ได้สบายตลอดทั้งวันเลยค่ะ หากใครสนใจต่อเติมหลังคาติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ